สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ มาพบกับครูแป้งนะคะ ครูมาลินีศรีทับทิมในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องหลัก เจ็ด อาร์ ช่วยลดปริมาณขยะค่ะ ค่ะจุดประสงค์การเรียนรู้ของวันนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนต้องบอกหลัก เจ็ด อาร์ ที่สามารถช่วยลดปริมาณขยะได้นะคะ ข้อที่สองนักเรียนต้องสรุปหลัก เจ็ด อาร์ เป็นแผนภาพ แผนผังความคิดได้นะคะ ข้อที่สาม นักเรียนต้องมีความใฝ่เรียนรู้แล้วก็มุ่งมั่นในการทำงานค่ะ การจัดการขยะนะคะ เมื่อก่อนนี้นะคะ เราอาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างเรื่องการจัดการขยะด้วยหลัก สาม อาร์ นะคะ เป็นเรื่องที่หลายคนคุ้นเคยมาทั้งการ reduce reuse แล้วก็ recycle นะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยปริมาณขยะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ จนกลายเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมของโลกนะคะ หลัก สาม อาร์ เนี่ยจึงถูกพัฒนามาเป็น เจ็ด อาร์ นะคะ ซึ่งมีรายละเอียดและขั้นตอนที่ละเอียดมากขึ้นนะคะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยตระหนักถึงการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่า เหลือกลับกลายเป็นขยะให้น้อยที่สุดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับหลัก เจ็ด อาร์ กันค่ะ หลัก เจ็ด อาร์ ข้อที่หนึ่งนะคะ Refuse หรือ Reject นะคะ คือการปฏิเสธ เราต้องปฏิเสธให้เป็นนิสัยนะคะ เลี่ยงการใช้โฟมหรือพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวนะคะ เช่นไม่รับถุงพลาสติกจากร้านค้านะคะ เพราะสิ่งของที่สร้างปัญหามลพิษต่อสิ่งแวดล้อมมากที่สุดก็คือกล่องโฟมแล้วก็ขยะมีพิษต่างๆนะคะ อ่ะ ข้อที่สอง reduce หรือลดใช้ลดสร้างขยะเพิ่มนะคะ การลดใช้สิ่งของแบบฟุ่มเฟือยนะคะ เราต้องเลือกใช้สินค้าที่มีอายุการใช้งานนานนะคะ แทนการใช้พลาสติกที่ใช้ครั้งเดียวนะคะ ตัวอย่างเช่น ใช้ไหมขัดฟันจากไหมธรรมชาติแท้ๆ หรือทิชชู่เปียกแบบย่อยสลายได้ที่ปราศจากไมโครพลาสติกนะคะ ใช้ผ้าเช็ดหน้าแทนกระดาษทิชชู่ เป็นการลดใช้ของสิ้นเปลืองใช้เท่าที่จำเป็น ทำให้ช่วยลดขยะแถมลดรายจ่ายได้ด้วยนะคะ อ่ะ ข้อที่สาม reuse reuse เนี่ยก็คือการใช้ซ้ำให้คุ้มที่สุดนะคะ นำของที่มีกลับมาใช้ซ้ำจนกว่าจะหมดอายุการใช้งานนะคะ อย่างเช่น พกถุงผ้าไปใส่ของทุกครั้ง ถุงพลาสติกเนี่ยก็สามารถใส่ของหลายๆครั้งได้นะคะ ต่อไปข้อที่สี่ refill ก็คือเลือกเติมไม่เพิ่มขยะนะคะ เลือกซื้อสินค้าชนิดเติมแทนการซื้อแบบบรรจุภัณฑ์ใหม่นะคะ อย่างเช่น น้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาซักผ้า หรือแม้กระทั่งเครื่องปรุงต่างๆนะคะ นำภาชนะที่เรามีเนี่ยไปเติมดีกว่าการซื้อใหม่นะคะ จะทำให้เกิดขยะน้อยลงนะคะ ช่วยลดพลาสติกได้เป็นจำนวนมากนะคะ แถมราคายังประหยัดกว่านะคะ ข้อที่ห้านะคะ Return หรือการส่งคืนนะคะ เลือกซื้อบรรจุภัณฑ์ที่ส่งคืนไปยังผู้ผลิตได้นะคะ อย่างเช่น ส่งคืนขวดน้ำดื่มเพื่อนำมาหมุนเวียนใช้ใหม่นะคะ ข้อที่หก Repair นะคะ คือการซ่อมแซมนะคะ เราต้องถนอมสิ่งของตอนใช้งานซ่อมแซมเมื่อชำรุดนะคะ อย่างเช่น เปลี่ยนเฉพาะชิ้นส่วนที่เสียหายแทนการซื้อใหม่นะคะ ลองซ่อมแซมเครื่องใช้ให้สามารถใช้ประโยชน์ได้ก่อนตัดสินใจทิ้งทันทีนะคะ ไม่ใช้เงินแก้ปัญหาโดยการซื้อใหม่แต่เราต้องซ่อมแซมที่เรามีให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม เราจะช่วยลดขยะแถมประหยัดเงินในกระเป๋าของเราด้วยนะคะ ข้อสุดท้ายข้อที่เจ็ด Recycle นะคะ คือการหมุนเวียนมาใช้ใหม่นะคะ เป็นการนำวัสดุที่เหลือใช้ไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ อย่างเช่น เปลี่ยนขวดพลาสติกเป็นกระถางปลูกต้นไม้นะคะ หรือ การประดิษฐ์ต่างๆที่ครูเคยให้นักเรียนประดิษฐ์ไปนะคะ สรุปก็คือหลัก เจ็ด อาร์ ที่ช่วยลดปริมาณขยะก็มีด้วยกัน เจ็ด ข้อนะคะ คือ Refuse Reduce Reuse Refill Return Repair แล้วก็ Recycle นะคะ ค่ะ มอบหมายงานในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนจัดทำแผนผังความคิดในเรื่องหลัก เจ็ด อาร์ ช่วยลดปริมาณขยะนะคะ ทำลงในสมุดนะคะ ตามใบงานที่คุณครูยกตัวอย่างให้นี้นะคะ สำหรับวันนี้จบบทเรียนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ